สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Gold Tarot นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานคนรักของคุณซิว่าคนที่อยู่ในใจของคุณ คนรักของคุณ ตอนนี้เขาคิดยังไง เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะอยากรู้นะคะ เขารักเราเหมือนที่เรารักเขาไหม เขายังคิดถึงเราไหม เขารู้สึกยังไง ถ้ามีปัญหากันห่างหายกันไป อารมณ์เขาเฮฮาปาร์ตี้ดีไหม เชื่อว่าทุกคนน่าจะอยากรู้นะคะ พลังงานหน้าไพ่ได้เปิดออกมาแล้วนะ แล้วแต่หน้าไพ่จะสื่อสารหรืออยากเล่าอะไรออกมาเลยนะคะ ถ้าดูแล้วมันไม่ตรง มันไม่ใช่คลิปนี้ไม่ใช่คลิปของคุณ เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ถ้าดูแล้วมันดูขัดเลื่อนผ่านได้เลย คลิปนี้ไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ อารมณ์ของเขาตอนนี้นะ ผู้อ่านเชื่อว่าเขายังรักคุณอยู่ หนึ่งถ้วยนี้มันยังล้นใจอยู่เลยอะ แต่ตอนนี้คุณน่าจะปฏิเสธเขาไหมคะ เหมือนทักไปไม่คุยหรือเมินเฉยใส่เขาไหม คุณปฏิเสธอะไรเขาไหม พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ ยังไงเช็คพลังงานด้วยนะ <coughs> เขารู้สึกว่าชีวิตเขาตอนนี้น่าเบื่อ น่าเบื่อ ใครจะมาพูด ใครจะมาหยิบยื่นความรักอะไรยังไง เขารู้สึกว่าเขาไม่สนใจใครเลยจริงๆ เป็นชีวิตที่น่าเบื่อ เขาเครียดมากเลยอะตอนนี้ อารมณ์เขาตอนนี้บอกได้เลยว่า ถ้านิ่งเงียบกันไป ถ้ามีปัญหากันอะ คนคนนี้อยากกลับมาหาคุณมากๆเลยนะ เอาจริง พลังงานหน้าไพ่คนคนนี้รู้สึกว่าไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะอะไรกับใคร ไม่สนโลกอะ รู้แต่ว่าตอนนี้รักคุณอยากกลับมาหาคุณ เขาเครียดค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ เป็นพลังงานที่เห็นไหมคะ พลังงานสองใบเนี้ย ดูไม่มีความสุขเอาซะเลยอะ นอนไม่หลับอะค่ะ แล้วก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิต ไม่ค่อยอยากจะอะไรกับใคร รู้สึกว่าใจตอนนี้อยากกลับมาหาคุณ คุณน่าจะเป็นคนที่มีความสดใสน่ารักมากๆตอนนี้นะคะ อยู่ด้วยแล้วมันมีความสุขเป็นรอยยิ้มเป็นความสบายใจ ขณะเดียวกันคุณน่าจะเป็นคนที่อ่อนโยน ห่วงใยใส่ใจเขามากๆตอนอยู่ด้วยกัน คุณน่าจะเป็นคนที่ใจดี เป็นคนรักที่แบบดีกับเขามากๆในนาทีนั้นตอนนั้นนะคะ วันนี้มันทำให้คนคนนี้อยากกลับมาหาคุณมาก อยากติดต่อสื่อสาร อยากเดินทางมาหาคุณ ก่อนหน้านั้นไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้ความรู้สึกเขามันเปลี่ยน ความรู้สึกเขามันไม่เหมือนเดิม ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาต้องการคุณมาก ก่อนหน้านั้นเขาเป็นยังไงไม่รู้นะ แต่วันนี้เขาบอกว่าเขาไม่เหมือนเดิม อารมณ์ความรู้สึกที่มีกับคุณมันเยอะมาก แล้วมันเห็นเลยว่า ตอนเนี้ย เป็นฟีลอารมณ์อยากเดินทางมาหาคุณต้องการคุณ อยากมีความสุข อยากมีโมเมนต์ที่คุณดูแลห่วงใยใส่ใจ มากๆ ตอนนี้เครียดค่ะใครคนนั้นของคุณเครียดมาก ดูซิว่ามุมมองสายตาเขาที่เขามองคุณตอนนี้เป็นยังไงนะคะ อยากรู้ว่าสายตาที่เขามองคุณตอนนี้เป็นยังไงทำไมเขาถึงอยากบอกว่าเขาอยากเปลี่ยนตัวเองมันเหมือนกับการที่ได้ห่างหายกันครั้งเนี้ยมันทำให้เขาได้รู้ว่าคุณดีกับเขามากๆทำไมเขาถึงมองแบบนั้นดูซิว่าสายตาเขามองคุณยังไงนะคะ เขาน่าจะทำอะไรผิดกับคุณแน่ๆเลยเพราะพลังงานของคุณดีมากๆขอพลังงานด้วยค่ะ สายตาของเขาตอนนี้นะคะเขารู้สึกว่าคุณมองเขาในแง่ลบ แต่ถึงยังไงเขารู้สึกว่า ตัวคุณน่ะ ชีวิตคุณน่ะตอนนี้มุ่งเป้าไปข้างหน้าเหมือนจะ move on ไปจากเขาแต่เขาก็มองว่าคุณก็ไม่น่าจะตัดเขาขาดนะ แต่คุณน่าจะมองเขาในแง่ร้ายไง คุณพยายามที่จะ move on ไปข้างหน้า คุณเหนื่อยเขามองว่าคุณเหนื่อยกับเขานะคะคุณเหนื่อยกับเขาตอนนี้คุณไม่สนใจเขาคุณไม่แคร์ประมาณว่าการอยู่แล้วมันมีแต่ความทุกข์ พลังงานพวกคุณน่าจะตัดกันยากมากเลยนะ เขามองว่าคุณตอนนี้เหนื่อยถอดใจต้องการที่จะ move on ไปจากจุดนี้ถ้าเป็นความรักที่ไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขารู้สึกว่าคุณเริ่มที่จะเหนื่อยและไม่แคร์ การใช้ชีวิตอยู่คนเดียวจะโอเคกว่า มีความสุขกว่าอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่เขาแบบรับไม่ได้ เห็นคุณไปแบบมีความสุขไม่แคร์เขาเขารับไม่ได้ เขามองว่าตอนนี้คุณเอาแต่ใจ เป็นฟีลอารมณ์ที่คุณ ไม่ชอบใจอะกับสถานการณ์อะ ตัวคุณน่าที่จะเอาแต่ใจตัวเองตอนนี้เหมือนไม่แคร์เขาแล้วก่อนหน้านั้นคุณจะแคร์เขามากแต่วันนี้เขามองว่าคุณเหนื่อยกับความรักครั้งนี้ บอกได้เลยนะคะตอนนี้เขาไม่ไว้ใจคุณ เขาว่าคุณต้องแอบ มีความลับอะไรกับเขาแน่ๆรู้สึกว่า เชื่อว่า เขาน่ะมองว่าคุณน่าจะแอบส่องเขาอยู่ ปิดเขาเรียกว่าอะไรนะตัดไม่ขาดหรอกการแสดงออกของคุณน่ะอาจจะเป็นการแสดงออกที่เก็บความรู้สึกบ้างแต่ว่าเขามองว่าคุณน่าจะส่องเขาอยู่นะ ดูซิว่ายังไงค่ะ ตอนนี้เขารู้แต่ว่าถ้าตอนนี้นะ ถ้าเขาส่องคุณนะ เขามองว่าคุณสวยมาก คุณน่ารัก คุณโดดเด่น เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณหนักมาก คนคนนี้นะ คนที่คุณคิดถึงอ่ะ ถ้าส่องคุณอยู่ตอนนี้ เขามองว่าคุณโดดเด่น คุณดูแลตัวเองดีมาก มีออร่าในตัวเอง นะคะ เป็นอะไรที่เขารู้สึกว่า โอ้ เขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ ตอนนี้เขาก็คงมองว่าตัวคุณเองเลือกที่จะ เยียวยาตัวเอง เลือกที่จะอยู่กับตัวเอง เขาคิดด้วยนะว่าคุณต้องแอบไปคบ ไปคุยกับใครแน่ๆ เขาคิดแบบนั้นนะ ดูซิว่าเขาอยากจะจัดการความรักครั้งนี้ยังไงนะคะ ดูซิว่าเขาคิดจะจัดการความรักระหว่างคุณและเขายังไง สถานการณ์แบบนี้นะ ในเมื่อคุณก็ไม่ได้อยากจะแคร์ละ คุณน่าจะเป็นคนที่มีความน่ารัก มีความโดดเด่นในตัวเองมากๆเลยนะคะ ดูซิว่าเขาอยากจะจัดการยังไงนะคะ อุ๊ย เขาหึงคุณนะ เขาหึงคุณนะ เขาไม่ปล่อยคุณนะ จะบอกให้ ต่อให้คุณจะบอกว่าไม่แคร์ก็ตาม เขาไม่ปล่อย เขารับไม่ได้ ถ้าคุณจะไปมีคนอื่น เขารู้สึกว่าเขาเจ็บอะ การที่คุณเมินเฉยแบบนี้ เขาเจ็บอะ เขารู้สึกว่าพวกคุณและเขาน่าจะผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ ผ่านชีวิตอะไรด้วยกันมาเยอะ ตอนนี้คุณน่าจะมีกำแพงกับเขา แต่ถึงยังไงก็ตามเขาไม่ปล่อย ถึงแม้ว่าคุณจะนิ่ง จะเงียบ จะอะไรก็ตาม เขาไม่ปล่อยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณพยายามที่จะจบ แต่เขาต้องการจะเคลียร์ นะคะ เขารู้สึกว่าคุณนี่แหละ คือคนที่เขารู้สึกว่าดีที่สุดในชีวิตเขาแล้ว มันทำให้เขาได้เห็นว่าการที่คุณกับเขาได้จบกันครั้งเนี้ย คุณคือเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา คุณคือคนในครอบครัวเขา พวกคุณอาจจะใช้ชีวิตกันแบบครอบครัวมาแล้ว หรือถ้ายังไม่ได้ใช้ชีวิตครอบครัว คุณคือคนที่เขาต้องการที่จะให้เป็นครอบครัว การอยู่กับคุณเขาเห็นถึงความใจดี ความอ่อนโยน ความปรารถนาดีในตัวของคุณ วันนี้ถ้าไม่เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้น ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเลยนะคะ เห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆ คุณน่าจะใจดีกับเขามากๆก่อนหน้านั้น เขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณ ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้จบ เขาต้องการที่อยากจะคุยกับคุณก่อน นะคะ เขาต้องการที่จะเคลียร์กันก่อนดีไหม อย่าเพิ่งจบกันเลย เพราะว่าเขาต้องการคุณคือแม่ของลูก คุณคืออนาคตข้างหน้าที่เขาอยากใช้ชีวิตครอบครัวด้วย นี่คือสิ่งที่เขาคิด นี่คือความรู้สึก นี่คือสิ่งที่เขาคิดที่จะทำนะคะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ถ้าไม่ตรงก็ขอให้เป็นนิทานสนุกๆไป ยังไงก็ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักเป็นค่าครูให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ อ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ